สวัสดีค่ะ ดิฉันปริยา สุวรรณภูมิ เนื่องในโอกาสที่ท่านหลวงปู่ พระธรรมพุทธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดพุทธารามเนเธอร์แลนด์ ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ท่านจะมีอายุครบรอบ 91 ปี ดิฉันขอน้อมกราบ ระลึกถึงพระคุณความเมตตาของท่านหลวงปู่ ขอกราบอวยพร ให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ สาธุค่ะ และดิฉันขอขอบคุณอนุโมทนากับคุณวศินบุญมาด้วยนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรม ให้ทำดีเพื่อถวายเป็นกุศลแด่ท่านหลวงปู่ ซึ่งดิฉันขอร่วมกิจกรรมนี้ด้วย โดยมีความคิดทำเพจหนึ่งชื่อว่าคลิปกิจกรรมที่วัดพุทธารามเนเธอร์แลนด์ ด้วยที่ดิฉันได้ทำSuwannaphoomShow มาตั้งแต่ปี 2008 แล้ว และบ่อยครั้งมากที่ได้ไปอัดวิดีโอที่วัดพุทธาราม แล้วก็จัดทำเป็นคลิปขึ้นมา ในส่วนของลิงก์ที่ดิฉันจะนำมาลงในเพจนี้ ก็จะเป็นจากงานเทศกาลไทย หรือเป็นงานพิธีทางศาสนา กิจกรรมต่างๆที่วัดพุทธารามได้จัดขึ้น กิจนิมนต์ของท่านหลวงปู่ไปในที่ต่างๆ และดิฉันได้มีโอกาสไปที่นั่นด้วย ตลอดจนเป็นคอร์สปฏิบัติธรรม ที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ให้มาจัดที่นั่นได้ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจ อาจจะอยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วคิดถึงว่าโอ้งานตอนนั้นมีบรรยากาศอย่างไรบ้าง หรือบางท่านก็เพิ่งจะมาอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ งานที่เคยจัดที่วัดพุทธารามนั้นเป็นอะไรอย่างไร ก็สามารถเข้าไปติดตามชมกันได้นะคะ โดยในส่วนแรกตอนนี้ที่ได้ลงไปแล้วก็จะเป็นอัลบั้มภาพ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ของแต่ละภาพแต่ละภาพก็คือเกี่ยวกับพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลของท่านหลวงปู่ ซึ่งดิฉันได้มีโอกาสได้จัดทำตั้งแต่ท่านอายุ 82 จนถึง 89 แต่ยกเว้น 86 ดิฉันไม่ได้ไปนะคะซึ่งจำได้ว่าตั้งแต่ตอนนั้นท่านหลวงปู่มีสมณศักดิ์เป็นพระราช พระเทพ และปัจจุบันก็คือพระธรรม ดิฉันถือว่าวัดพุทธารามเป็นศูนย์กลางของคนไทยในเนเธอร์แลนด์ที่จะได้มาพบปะและเจอกัน ได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกัน แท้จริงแล้วด้วยกุศล ที่ดิฉันได้ทำมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันและกำลังที่จะทำต่อๆไปนะคะด้วยใจที่ผ่องใส สงบ และตั้งใจ ในการทำสิ่งนั้นๆ ถวายเป็นพุทธบูชา แด่ท่านหลวงปู่พระธรรมพุทธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดพุทธาราม เนเธอร์แลนด์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ